สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
อะไร อะไรวะงง เขาคุยกับใครอ่ะ
เอามาถึงพอเรียนเราปะ
รู้รู้
อ๋อ
Yes, and then?
พวกบูลลี่ช่างก็เถอะครับ ปล่อยเขาไปไม่ต้องไปคุย นี่พูดมากโดนซะ
ไม่เคยเจอคนแบบดูถูกชื่ออย่างนี้เลยนะ
ก็เป็นความชอบของคน
ถ้าเป็นอยากเล่นคาป้อมเล่นได้นะคาป้อมอ่ะปีนี้เล่นคาป้อมได้
อยากเอามาก
เอามาละ
หมั่นไส้
เทลใช่ไหม
ไหน
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันติพร้อม อุ้ยไม่โดน
ได้ปะ โอ้ไม่ได้ ใส่ฟิตมาด้วยอ่ะอร่อย
พิเซลฟิต
I promise not to
กลางของเราถูกโจมตี
ยังไม่หยุด <laughs>
เคลียร์คลิป
Help me! I promise not to share
ตลกจังเลยอ่ะเราจะเจอคนอย่างนี้อย่างเงี้ย
จะจะอย่างนี้ตรงไหน ตั้งชื่อแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหน
เออ
เป็นไง ดูถูกดูถูกคนชื่อชื่ออนิเมะเป็นไงโดนเขาล่ำตายไปดิ
Around a little longer?
เด็กเอฟ เอฟ
นิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวจริงอยาก อยากได้มาก เออทำ
ไม่ถ้าถ้าเราบอก ถ้าเราบอกไปว่าทีมอยู่มันก็คงแบบ อุ้ยจริงเหรอโอ้โอ้น่ากลัวจังเลยมันก็จะมานั่นแหละผมว่านะ
เออเออ
มีแต่โล
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่เห็นใช่ไหม
เอิ่ม ฟ้าทำไรอ่ะ
กดผิด
Story will it be?
ไหนปะ
เซลฟิตอีก เซลฟิตก็ปากดี อีก
My task this time is... Hey, what color is that? Different color.
อยากรู้อะถ้าเราหลอยบ้านมันจบอะแบบหลอยบ้านมันแตกอะมันจะนอนหลับไหมคืนนี้
น่าจะนอนไม่หลับอ่ะคืนเนี้ย
ไหวปะไหวปะ
ถอย
ไปช่วยน้องซินหน่อย
เราชนะได้นะ
ฟอเรนฟอเรน
ฟอเรนโกดฟอเรนโกด
ลำ ลำลำตึงๆนะลำตึงๆ ทำอะไรผมตัวไม่ ทันอยู่ทัน
เยี่ยม
เอ็กซ์ต้ามันดีตรงยูนิตมันเช็คพุ่มได้ว่ามีคนอยู่ไหม
Dark Slayer ของเรากำลังดันป้อม
ขอกลับกันหากันก่อน ไม่พร้อมสู้มันเดี๋ยวไปทำบนให้ ทำกลางกันเลยเดี๋ยวไปเติมแล้วทำ
เอาทำไมเงียบล่ะฝั่งนั้นอ่ะ
ไม่ยากเลยนะทีเนี้ย
เอาเงียบเลยอ่ะฝั่งนั้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ป้าป้าป้าไปล่างเลยป้าป้าไปคิดล่างไปทำล่าง
โอเคโอเค
กลางน่าจะเล่นได้อยู่
กลางเข้าได้ไหม
ฟอเรนฟอเรนฟอเรน
ฟอเรนโกรธมากอ่ะ
เกินไปเกินไป
เยี่ยมมาก เก็บความโกรธเอาไปใช้ในเกมเราไม่ต้องไป
ประมาณแบบ มันดูแบบมันแบบ ดูถูกตัวละครในอนิเมะที่ชอบอะ
มันเหยียดหยามกันไงมันนิสัยไม่ดีพวกนี้
ป้อมบนกับป้อมป้อมกลางไม่มีป้อมสโลว์แล้ว เราเราต้องเข้าสองเลน
มา
แล้วฟอเรนฟอเรน รับโก้อย่างเลย
ถ้าแพ้อายเขานะ
ไหวปะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ตรงตีนโหตรงตีนทั้งนั้นเลย
พอนำแล้วก็มาพูดอย่างเงี้ยเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ยังยังยัง เกิดทันเกิดทันเปียโนปลาปลาดาวกระจายเลย
อยู่
ให้กัน กันบ้านอะไรป้อมมืดป้อมเลือดก็น้อยอยู่แล้ว
<laughs>
แค่มันเข้ามาตีก็แตกแล้ว อย่าเพิ่งฟอเรนฟอเรนฟอเรนเข้าใจว่าโกรธแต่ก็เกินไป
มีอยู่ใน
อันนี้ไม่ใช่แล้วฟอเรนอันนี้โยอันนี้เขาเรียกโยแล้ว
มันกวนอ่ะ
เนี่ยเราต้องเจอคนอย่างเงี้ยอีกหลายประเภทนะไม่ต้องไปคิดมาก จริงๆอย่าไปคิดมากไปคิดมาก
อ่า ให้ฟินตีบ้าน มันจะได้กลับสักคนสองคน รอไว้รอไว้ให้มันรอให้มันกลับไว้ก่อน
ว่าไม่ได้ไม่ได้ มันมาจบบ้านแล้วอ๋ออ๋อได้อยู่
รอมันกลับเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปก่อน อย่ากลับ
บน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 
What color is that?
มันจะต้องมีมารผจญอย่างนี้แหละ เป็นปกติ
Yes, and then? What else?
ดูไว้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 
มีตีมีตี
อืม
ถอยกันถอยกันเป็นต้นถอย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 จ่ายต้นจ่ายลำตายนะ เอาไปช่วยป้าเคลียร์บ้านกัน
Leave your secrets
อ้ามอ้าม
behind!
อ้ามอ้าม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตีบ้านนะตีบ้าน
ซินเอาเลยซิน
ปล่อยบ้านใช่ปะ
เออ
ไปบ้านเลย
ถอยได้ รีบรีบ
เคลียร์คลิปอยู่ กลางเข้า เอ้ยยานตายยานตายป้า เทลไม่อยู่นะเทลไม่อยู่นะ
อืม
ไหวปะเออไหว
ไหวดี
สอยบ้านเลย
ซินความหวังอยู่ที่เธอ ซิน ต้องเจอแบบนี้
ไก่ ไก่ไหมครับ
เอา
ไก่
เอาเอ็ม
ซื้อไหมครับ
วี พีไปเลย
จะกลับแล้วไก่
เอา เอ็ม วี พี ไปเลย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนทุกคนเงียบเงียบแป๊บนึงนะทุกคน
กัน ครับผม
ไป
ป้าป้าป้าครับป้าครับ
ว่า ว่าไงครับ
ผมยินเสียงอะไรแตกไม่รู้อะเหมือนมีคนแถวนี้หน้าแตก
เออ
ดังดังอย่างเงี้ยเลยเหรอป๊าเพ่งเลย
ดังเพลงเลยนะ
ดังเพลงก็หมอหมอไม่รับยิบเลยอะ
ใช่ เละเละ
วาย
นานการหลอยบ้านดีนะมีเคียวอ่ะไม่งั้นหลอยบ้านไม่ได้แน่
วาย
เห็นแล้วเห็นแล้วเกือบเกือบตายเมื่อกี้
เออ นั่งลุ้นอยู่อะไม่ทำอะไรเลย
โอ้ย
ผล
เราเรานี่นะป้าเราเต็มที่แล้วเรากันบ้าน
นอนไม่หลับอ่ะ บอกเลย
เออจริงๆบอกเลยนอนไม่หลับ